สวัสดีครับไบร์ทนะครับรพีพงศ์ครับวันนี้มาอัดเพลงนะครับก็หลังจากที่เตรียมตัวกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ได้รู้เนื้อเพลงได้มีการเรียนออนไลน์กับพี่แอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาถึงห้องอัดก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยตอนแรก ตื่นเต้นมากครับ สุดยอด
สวัสดีค่ะ แอมอัจฉริยานะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ค่ะ ตอนแรกก็เห็นตัวอย่างเรื่องนี้มานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดูมีคอนเซปต์ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ก็ไปเจอพี่แพรแล้วพี่แพรก็บอกว่า ต้องมาทำเพลงเรื่องนี้สักหน่อยแล้วอย่างเงี้ยได้รับ brief จากผู้กำกับมี keyword ที่เขาให้มาคือ เธอคือคนของฉัน ฉันคือคนของเธอ อันนี้ต้องให้เครดิตเขาว่าเขาส่งเป็นคลิปเสียงมา ยาวมากนะคะ แล้วก็บีบละเอียดมาก ก็จะเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนกับเป็นบทสรุปของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไหม ถ้าจะเรียกว่าเธอคือคนในฝัน รู้ทันทีเมื่อสบตา
ดีขึ้นอ่ะทีนี้ขอแบบ feel หนักเบาหนักเบาเดี๋ยวลมเดี๋ยวมีเสียง ซึ่งเกิดจากอะไร เกิดจากเราทำแบบนี้ แล้วก็ทำมือทำมือทำหน้าทำหน้า
ได้ครับ
วิธีร้องบางอย่างที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็การร้องของเขามันมีความแบบจริงใจที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับเพลงนี้ค่ะ เราให้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้กำลังพูดกับเราจริงๆอะไรเงี้ย
จากนี้เธอจะเจอแต่ฝันดี จะทำให้ทุกคืนเธอฝันดี จับมือฉันไว้ก็พอ ถ้าเธอคือคนของฉัน และฉันคือคนของเธอ แต่พอลองร้องไปแล้วก็รู้สึกแบบมีความสบายมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นแต่ว่าก็มีปัญหาตรงที่ลองร้องไปแล้ว เสียงอู้อี้นิดหน่อยมีแบบว่าเสียงขึ้นจมูกนิดหน่อยก็ได้ไปวิ่งวิ่งขึ้นลงบันไดนู่นนี่นั่นนะครับ
เน่เน่เน่ดิเน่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 
เน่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 
เนี่ยมันยังบี้อยู่
เน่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  เหมือนห้องอัดมันค่อนข้างอากาศหนาวนิดนึงมันก็เลยน่าจะแบบขึ้นจมูกนิดนึง ก็เลยมาพักน่าจะดีขึ้นแล้วครับเดี๋ยวไปอัดต่อครับ
เราไม่ต้องเทคนิคเยอะมาก แต่ว่าเราให้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้กำลังพูดกับเราจริงๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าวันนี้เขาก็ทำดี แล้วก็คือเรามีทีมงานมาให้กำลังใจเยอะมาก
คนเดียวที่ฉันจะรัก จะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจ ไม่ขอรักใครอีกเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ มีแต่คนบอกว่าผมร้องเพราะแต่ผมว่าผมก็ ประมาณนึง ต้องไปรอดูว่าเพลงเต็มๆเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ
ก็อยากจะฝากฟังเพลงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดดูซีรีส์มาจนถึงท้ายเรื่องแล้วอาจจะแบบเพิ่งได้ฟังเพลงนี้แล้วแบบเฮ้ยซีรีส์มันจบ เราก็ยังเข้าไปฟังต่อใน YouTube และ Streaming ได้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องไบร์ทจะไปร้องเพลงนี้ที่ไหนก็ฝากเป็นกำลังใจไปช่วยน้องร้องตามกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณพี่แอมมากๆนะครับรบกวนฝากเพลงนี้ ด้วยนะครับ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ พวกเราทำงานกันเต็มที่มากๆทั้งไบร์ทแล้วก็พี่แอมแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ ก็รบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ